ฟังด่วนจับตาไทยได้ลุ้นอีก 2 เหรียญทองในโอลิมปิกกอล์ฟกับยกน้ำหนักสนุกแน่เชียร์กัน ด้านสื่อตีข่าวยังไม่อยากให้เทนนิสเลิกเทควันโด เพราะอะไรติดตามในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสกันอีกหนึ่งคลิป แต่ช่วงแรกกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันก่อนนะครับ อัปเดตโอลิมปิกเกมที่ฝรั่งเศสกันหน่อยนะ ตอนนี้นะครับทีมชาติไทยของเราคว้ามาได้ 6 เหรียญรางวัลนะครับ แบ่งเป็น 1 เหรียญทองจากน้องเทนนิสพาณิภัคในกีฬาเทควันโดนะครับ แล้วก็มี 3 เหรียญเงินจากวิวกุลวุฒิแบดมินตัน แล้วก็ 2 ยกน้ำหนักอย่างน้องเวฟกับธีรพงศ์ที่ได้เหรียญเงินนะครับ ส่วนเหรียญทองแดงเนี่ยมีจันแจ่มจากมวย แล้วก็น้องออยจากยกน้ำหนักนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยจันแจ่มนะครับก็ขึ้นโพเดียมไปรับเหรียญรางวัลในมวยโอลิมปิก สากลนะครับ ประเภทหญิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จันแจ่มก็ได้เหรียญทองแดงนะครับ โดยขึ้นไปรับร่วมกับเหนียนซินเชินจากไต้หวันนะครับ คือกีฬามวยเนี่ยเขาจะได้เหรียญทองแดง 2 คนนะครับ ส่วนเหรียญเงินเนี่ยเป็นหยางหลิวจากจีน แล้วก็เหรียญทองในรุ่นของจันแจ่มเนี่ยรุ่น 66 กิโลกรัมก็เป็นไปตามคาดนะครับ เป็นอิมานเคลิฟจากแอลจีเรียนะ นักชกที่โดนดราม่าเยอะในช่วงที่ผ่านมาสุดท้ายก็ไปถึงเหรียญทองนะครับ เจ้าตัวก็เปิดใจว่า มีความสุขที่ได้เหรียญทองในครั้งนี้ พร้อมกับยืนยันว่าเขาเนี่ย เป็นผู้หญิงแน่นอน 100% นะครับสำหรับอีมานเคลิฟก็ คว้าเหรียญทองไป ส่วนจันแจ่มก็โอ้โหนี่ครับราศีจับเลยนะ กลับไทยมาก็จะได้ มีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นแล้วเจ้าตัวก็ยังสู้ต่อในการเดินทางในกีฬามวยสากลนะครับสำหรับจันแจ่มสุวรรณเพ็งก็ยินดีกับเหรียญทองแดงด้วยนะครับ มวยในปีนี้ก็ได้ไป1เหรียญจากของจันแจ่มนะครับ จากนั้นทัพนักกีฬาไทยเนี่ย บอกเลยนะครับว่ายังคงมีลุ้นเหรียญในโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสช่วงโค้งสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลุ้นเหรียญทองสนุกได้เลยนะครับ คนแรกก็คือกีฬากอล์ฟนะครับ เป็นโปรจีนอัธยาทิติกุลนะครับ นี่เป็นมือวางอันดับ 15 ของโลกนะครับคุณผู้ชม ในการแข่งขันกอล์ฟล่าสุดเนี่ยโปรจีนเนี่ยเก็บเพิ่ม 3 อันเดอร์พาร์นะครับทำให้สกอร์รวมเนี่ยเป็น 6 อันเดอร์พาร์ 210 นะครับ ขยับจากอันดับ 6 ร่วมขึ้นไปอยู่อันดับ 5 โดยตอนนี้มีสกอร์ตามหลังผู้นำร่วมอย่างลิเดียโคอดีตมือหนึ่งของโลกชาวนิวซีแลนด์กับมอร์แกนเมสโทโปรชาวสวิตเซอร์แลนด์ 2 คนนี้ทำไป 9 อันเดอร์พาร์ 207 ก็เรียกได้ว่าโปรจีนของเราเนี่ยตามหลังอยู่ 3 สโตรก ซึ่งมันก็มีโอกาสนะครับ แต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน เพราะคนที่นำเป็นระดับลิเดียโคที่ฟอร์มก็มีความร้อนแรงช่วงท้าย แต่โปรจีนเนี่ยเขาบอกว่า กอล์ฟของโปรจีนเนี่ยจะมาดีในช่วงท้ายเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ลุ้นนะครับ ลุ้นเหรียญทองเนี่ยก็ลุ้นได้แต่มีโอกาสได้มากที่สุดก็น่าจะเป็น ไม่เหรียญเงินก็เหรียญทองแดงนะครับเพราะว่าในส่วนของอันดับ3เนี่ยอย่าง โรสจางเนี่ยจากสหรัฐอเมริกากับมิยุยามาชิตะจากญี่ปุ่นเนี่ยนำโปรจีนอยู่แค่ stroke เดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าโปรจีนเนี่ยลุ้นคว้าเหรียญรางวัลในโอลิมปิกครั้งนี้มันแน่นอนก็รอติดตามเดี๋ยวกอล์ฟเนี่ยจะเริ่มตีตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้ เวลาเนี่ย 2 โมงเย็นนะครับ แล้วก็แข่งขันยาวๆน่าจะจบนู่นอ่ะ ดึกๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูไม่แน่วันนี้เราอาจจะได้มีฉลองเหรียญรางวัลในโอลิมปิกนะครับสู้ให้สุดแล้วกันผมมองว่าเหรียญทองก็มีโอกาสยากพูดตามตรงแต่ก็มีโอกาสหมดเลยครับมีความหวังหมดอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับกีฬาก็ลุ้นโปรจีนกันแต่ผมคิดว่าวันนี้ไทยเราอาจจะได้มีเหรียญนะคือถ้าเกิดโปรจีน top form อ่ะบอกเลยว่าลุ้นสนุกแน่นอนนะครับเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้โปรจีนกันเยอะๆส่วนอีกขณะที่อีกหนึ่งคนที่ได้ลุ้นเหรียญรางวัลนะครับก็คือส้มดวงอักษรใจดีนะครับนักกีฬายกน้ำหนักหญิงที่จะลงแข่งขันชิงเหรียญทองรุ่นมากกว่า 81 กิโลกรัมนะครับโดยจะแข่งในวันที่ 11 นี้คือผลงานของยกน้ำหนักไทยในโอลิมปิกครั้งนี้ดีมากนะครับคุณผู้ชมลงแข่งไป 3 คนได้มา 3 เหรียญนะครับเหรียญเงิน 2 เหรียญ เหรียญทองแดง 1 เหรียญแล้วทางฝั่งสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าดวงอักษรก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ลุ้นเหรียญรางวัลแน่นอนนะครับเพราะว่าฟอร์มในระดับโลกเนี่ยถือว่าดีนะผลงานดีที่สุดเนี่ยคือการคว้าเหรียญทองในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลก 2021 นะครับที่อุซเบกิสถาน แล้วก็ได้เหรียญรางวัลตลอดเวลาแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับเหรียญทองเหรียญเงิน เหรียญทองแดงแล้วก็ล่าสุดเนี่ยในปี 2022 ก็ได้เหรียญทองแดงนะครับในยกน้ำหนักหญิงชิงแชมป์โลกเขาบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจถึงแม้ว่ารุ่นมากกว่า 81 กิโลกรัมเนี่ยไทยเราจะ ต้องยอมรับสู้เหนื่อยเหมือนกันเพราะคู่ต่อสู้ก็แข็งแกร่งแต่เขาบอกว่าดวงอักษรเนี่ยมาดีในการฝึกซ้อมลุ้นได้แน่นอนเขาบอกว่ามีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์หยิบเหรียญรางวัลได้เลย ก็รอติดตามเพราะว่ายกน้ำหนักเนี่ยต้องดูให้จบนะคุณผู้ชมใช่ปะล่ะ เพราะอย่างน้องเวฟเนี่ยตอนแรกดูเหมือนท่า snatch เราจะไม่ได้เหรียญเลยใช่ปะแต่ clean and jerk เนี่ยมันคือท่าปราบเซียนนะ เราเนี่ยนักกีฬาไทยจะมาได้ท่า clean and jerk กันเยอะมากส่วนนักกีฬาชาติอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะพลาดกับท่านี้เพราะฉะนั้นเชียร์กัน 11 นี้ลุ้นกันพูดตามตรงว่าโอลิมปิกช่วงโค้งสุดท้ายที่ฝรั่งเศสทัพนักกีฬาไทยยังคงลุ้นเหรียญได้อย่างสนุกก็ร่วมเชียร์กัน ก็ อยากได้เหรียญเพิ่มนะ1หรือ2เหรียญเหรียญอะไรก็ได้ เพื่อเป็นสร้างความสุขให้กับแฟนกีฬาชาวไทยลุ้นกันนะครับ จะได้มีเหรียญเพิ่มโอ้โห การได้เหรียญทุกครั้งเนี่ยแฟนกีฬาชาวไทยมีความสุขหมดแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่สร้างชื่อเสียงให้กับกีฬาไทยในระดับโลก และมันแสดงเห็นว่านักกีฬาไทยก็สามารถต่อกรกับระดับโลกได้ก็อย่าลืมเชียร์กันนะครับ แล้วก็คลิปนี้ปิดท้ายนะครับ กันที่เรื่องราวของเทควันโดกันหน่อยนะครับ ก็จบเทควันโดในโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสเนี่ยเราคว้ามาได้เหรียญทอง 1 เหรียญจากน้องเทนนิสนะครับ หลังจากบัลลังก์เนี่ยไม่ได้ แล้วก็อีกหนึ่งคนคือน้องใบเตยสัติการนะครับ น่าเสียดายนะในรอบแก้ตัวที่ลุ้นเหรียญทองแดงเนี่ยปรากฏว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บนะครับ ก่อนจะแพ้อุซเบย์ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ทั้งบัลลังก์แล้วก็สติการสู้ต่อยังมีโอกาส comeback กลับมาในโอลิมปิกรอบหน้านะครับ คุณผู้ชมสู้ๆส่วนเรื่องราวของน้องเทนนิสเนี่ยอย่างที่ทราบว่าเทนนิสหลังจากที่ได้เหรียญทองเนี่ยเจ้าตัวก็ประกาศเลิกเล่นเทควันโดนะครับ อันนี้เข้าใจได้และผมคิดว่ามันเป็นการจบที่สมบูรณ์แบบมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ โชว์ฟอร์มได้ระดับโลกมาตลอด ผมว่าถึงเวลาที่เทนนิสจะได้พักนะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยทางฝั่ง นายกสมาคมกีฬาเทควันโดเนี่ยเขาเปิดเผยว่าจริงๆเนี่ยเทนนิสก็มาปรึกษาว่าอนาคตหลังจากนี้จะทำอะไรดี เขาบอกว่าเทนนิสมาปรึกษาว่าจะลงทุนทำอะไรดี ก็ได้คำแนะนำเคารพการตัดสินใจ และเห็นใจตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เทนนิสซ้อมหนัก แล้วก็ไม่ได้กินอาหารที่อยากกิน เห็นเพื่อนกินขนมกินคุกกี้ก็ได้แต่มอง เพราะต้องควบคุมน้ำหนัก หลังจากนี้ก็ให้เทนนิสพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ แต่คุณพ่อของน้องเทนนิสอย่างคุณสิริชัยวงศ์พัฒนกิจเนี่ยเขาบอกว่าเอาจริงๆความเห็นส่วนตัวเนี่ยอยากให้เทนนิสเล่นเทควันโดต่อ เชื่อว่าได้อีกหนึ่งโอลิมปิกแน่นอนในอายุ 31 ปี เทนนิสคุณภาพยังไหว คุมน้ำหนักได้ แต่ก็แล้วแต่การตัดสินใจของลูกเข้าใจดีว่าเหนื่อยและเจ็บมาตลอดเส้นทาง อันนี้เป็นทางฝั่งคุณพ่อของเทนนิส แต่ผมก็แน่นอนก็เป็นอารมณ์เสียดายใช่ไหมล่ะว่าถ้าเทนนิสเล่นต่อเนี่ยน่าจะสร้างประวัติศาสตร์ได้อีกอ่ะก็จะเป็นแบบ คนแรกที่คว้าเหรียญ4โอลิมปิกอะไรประมาณนี้ แต่ผมรู้สึกว่าเทนนิสจบสวยแล้วครับในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบมัน perfect จบแบบตำนานให้น้องได้พักให้น้องไปใช้ชีวิตครับ เพราะผมเห็นบทสัมภาษณ์ของน้องเขาอะเขาแบบทำเต็มที่มากอะกับการเป็นนักเทควันโดตลอดในช่วงระยะเวลา 7-8 ปีที่สร้างความสุขให้กับทัพกีฬาไทยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ย เขามีการบาดเจ็บแล้วร่างกายของเขาจะไม่ไหวแล้ว คือถ้าเกิดฝืนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะใช้ชีวิตแบบคนปกติไม่ได้ อาจจะต้องมีอาการบาดเจ็บเรื้อรัง เพราะฉะนั้นเทนนิสปิดฉากสวยและขอขอบคุณเทนนิสพาณิภัคที่สร้างความสุขแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับวงการกีฬาไทยในระดับโลก เทนนิสคืออัจฉริยะและนักเทควันโดที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์โลกใบนี้ ขอบคุณเทนนิสจริงๆครับ หลังจากนี้พักผ่อนให้เต็มที่ก็สร้าง เรียกได้ว่านักเทควันโดเจนใหม่ประดับวงการกีฬาไทยต่อไปก็ฝากโรงเรียนสอนเทควันโดของเทนนิสด้วยใครสนใจก็ไปเรียนกันได้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ